สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาก็มาอยู่กับแอดมินเดียอีกแล้วนะเจ้า วันนี้แอดมินก็จะพามาพอตู้เสื้อผ้าที่มีขนาดใหญ่นะเจ้า มีขนาดถึงสี่บาน เราก็กลับมาอยู่ภาคกลางกันนะคะ เมื่อกี้แอดมิน warp ไปภาคเหนือมานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแอดมินมาแนะนำ detail ตู้เสื้อผ้าหลังนี้นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้า Retro นะคะ ตัวนี้เห็นไหมว่ามันจะมีกระจกนะคะ อันนี้นะคะมันจะมีกระจกให้สองบานใหญ่ๆแบบนี้เลย ไว้เช็คดูว่าเราแต่งตัวสวยหรือยังอะไรแบบนี้ส่องเห็นเต็มตัวทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ด้านในนะคะ แขวนเสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ยังมีลิ้นชักให้อีก หลังนึงมีลิ้นชักถึงสี่ช่องด้วยกันนะคะ แล้วก็ด้านบนสามารถเก็บของได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่ากล่องเครื่องสำอางกล่องอะไรเก็บได้หมดเลย ที่สำคัญคือราวแขวนของเขาเป็นราวแขวนอลูมิเนียมนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ตัวนี้ มือจับนะคะ นี่ซูมมาดูใกล้ๆเลย เป็นมือจับคริสตัลนะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะตัวนี้ วันนี้แอดมินพามาชมสองสีเลย เป็นสีคาปูชิโน่นะคะ แล้วก็สี white oak นั่นเอง ฝั่งนี้เป็นสีคาปู ส่วนฝั่งนี้เป็นสี white oak ค่ะ นี่นะคะ detail ด้านในนะคะแอดมินก็จะพามาชม detail เหมือนกันไหมนี่ ตัวนี้นะคะ สวยหรูสำหรับคนที่ชอบลายไม้นะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆเลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่ชอบสองสีนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามา inbox เข้ามาหาแอดมินนะคะ มาเลือกสีเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยนะคะ ที่ช่องทางเพจพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์สว่างแดนดินนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สะดวกเข้ามาดูสินค้าจริง ก็เข้ามาหาแอดมินได้เลยที่ร้านพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์นะคะ สาขาสว่างแดนดินค่ะ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย